ต้องขอบคุณร้านนี้ครับคุณแม่ ร้าน
ร้านหยกสด
เขา inbox มาบอกว่าอยากส่งขนมให้คุณแม่ชิม ตอนแรกก็เกรงใจเพราะว่าเราส่วนใหญ่เราทำอาหารไงก็เลยบอกว่าจะเป็นอะไรไหมถ้าแบบกลัวไม่มีคนดูบอกไม่เป็นไรใครอยากให้ชิม
ขอบคุณนะคะที่ส่งขนมมาให้ชิม
ครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
ถูกใจอันนี้มากเลย
อะไรวุ้นเหรอ
วุ้นกะทิ
ผมก็เลยเข้าไปทำการบ้านมานิดนึงไปดูว่าเขาเป็นขนมแนวไหนนะฮะก็เลยเห็นว่าอ๋ออันเนี้ยน่าจะเป็นตัว signature เขานะเป็น
เป็นอะไร
ขนมเปียกปูน
เนี่ย
กินยังไงแม่ขนมเปียกปูน
เอากะทิราด ขนมโบราณ
อืม
แต่เขาทำน่ากินอยู่นะนะ
ด้านโรยงา
น่ากินนี่หยกสด ทำสวย นี่เหรอ
แล้วก็โรยงา
น่ากินเชียว
เนื้อดูดีนะ
กินได้ไม่หวานมาก
ลองชิมซิ อร่อยนะ
ต้องราดกะทิเยอะๆหน่อย แต่กล้องเขาเป็นนักวิจารณ์อาหารต้องให้เขาชิม
ไม่หวานมาก ไม่ค่อยถนัดขนมไทยเท่าไหร่ กินแต่ขนมถุง
<laughs> กินแต่ขนมกรุบกรอบ
อันนี้ของโปรดแม่ อ่ะ
วุ้น
ทางของเขาเลยเนี่ย
ทางเรา
อ่ะชิม ถูกใจ
อร่อยกรอบเชียว
ชิมบ้าง อันนี้ดี ไม่หวานมากกำลังโอเคเลยตัวนี้ชอบ
อร่อยวุ้นอร่อย
โอเค
ต่อกันที่
ต่อไปจะชิม
อันนี้คืออะไร
น่าจะเป็นสังขยาป่ะ
อ่ะคุณแม่ชิมก่อน
ใช่ไหมไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นเหมือนกัน หน้าตามันน่ารักดี สรุปคืออะไร
ไม่รู้อ่ะ
อุ้ย แล้วอร่อยไหม
อร่อยเดียว คือว่าอันเนี้ยจะแข็งกว่า
เนื้อแข็งแข็งกว่าเปียกปูน
ใช่เนื้อแข็งกว่าเปียกปูน
อ๋อ
อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง อร่อย
สังขยา
สังขยาอะไรไม่รู้ เขาเขียนบอกไว้ไหม
คือเขาใจดีจริงๆเขาให้กินอย่างเดียวไม่บอก
อันนี้อร่อย
อร่อย สังขยาก็แบบไม่หวานมากละมุนละมุน
ละมุนละมุน
ไอ้สีเขียวมัน texture เหมือนคล้ายๆขนมชั้นอะ
อืม
แบบมีความเด้งๆสู้ฟันนิด
แต่ก็ไม่ถึงกับเป็นวุ้นแบบนี้
ๆไม่เหลวไม่เหลวเหมือนเปียกปูน
เปียกปูน อันนั้นมันเปียกปูนสด
อ่า
เออเนาะเดี๋ยวนี้เขานิยมกินกัน
อร่อยอร่อย
เออ
ออกติดขมนิดๆด้วยใช่ไหม
สังขยา
ไม่ขม
เปียกปูนไม่ขมเหรอ
มันจะเป็นไอ้ ใบเตยไงเขาจะใส่ใบเตยเยอะ
ใบเตยจัดหน่อย
ใช่อันนี้กับอันนี้เหมือน
อ่ะอันนี้
อัน
กัน
เหมือนกันโอเคงั้นเราไปที่
เดียวกัน
ไปที่
อันนี้ต่อไหม
อะไรเนี่ย
อินทนินหยก
เนี่ยแสดงว่า2ตัวนี้คือเมนู signature แน่ๆเลย เนี่ย เปียกปูนกับอินทนินหยก
อันนี้เขามีกะทิให้ใส่ด้วยนะ ใส่เลยนะ
ใส่ไปให้หมด อย่าไปยักไว้
ว้าว
เราหาข้อมูลแล้วแม่แป๊บหนึ่งบอก <laughs> อันนี้เรียกว่า บุหลันมรกตนะบุหลันมรกต
อร่อยมากอร่อยอร่อย
อันนี้บุหลันมรกต
confirm
ก็คือทาร์ตใบเตยนึ่งไอน้ำหน้าสังขยา
ไข่กะทิส่วนอันนี้คือ
ยังไม่ได้กินหยกมณี
ยังไม่ได้กินหยกมณีสาคูเคี่ยวน้ำใบเตยเสิร์ฟพร้อมเนื้อมะพร้าวขูดนะ ส่วนอันนี้ที่กำลังจะชิมนะครับคืออินทนินเป็นขนมไทยโบราณหอมหวานมัน เคี่ยวด้วยน้ำใบเตยราดด้วยน้ำกะทิเข้มข้นโอเคมาชิมอันนี้กันก่อน วับ กินง่าย
กินง่ายแล้วก็
สัมผัสดี
สัมผัสดี
มันนุ่มๆกะทิหอม
อืมกะทิอ่อน เป็นกะทิสด
อร่อย
อร่อยไม่ใช่กะทิกล่องใช่
อร่อยอร่อยโอเคดีดีทุกอย่างเลยตั้งแต่ที่กินทุกอันอร่อยทุกอันเลย
อร่อยอร่อย
กินง่าย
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 อันนี้ไม่ได้อวยนะอร่อยจริง
อร่อยจริง
มาเป็นอย่างสุดท้ายเป็นสาคู
สาโคร
โรยโรย
โรยมะพร้าว
เขามีน้ำกะทิเปล่า
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
มีเป็นมะพร้าวอ่อน
เขาเขียนว่ากินคู่กับมะพร้าวขูด
ใส่หมดเลย
คุณแม่ชิม
สาคูนี่ต้องเป็นเธอเลย
เหรอ
ทุกอย่างหอมใบเตยหมด
เขาเขียนเลยว่าร้านเขาเนี่ยเน้นใบเตย 100%
น่าปลูกใบเตยไปส่งร้านนี้อ่ะ
โคนต้นยาง
หอมดิ
<laughs> เขาคงมีส่วนของเขานะ
จริง
<laughs> คิดช้าไป อร่อยดี
อืม พวกเราชอบกินอันนี้สาคู
แต่ว่ามันจะไม่หวานวันนี้เนาะมันจะเค็มๆมะพร้าวจบด้วยโหวตดีกว่าว่าแม่ชอบอะไรที่สุด
ไม่ชอบวุ้น ชอบวุ้นแล้วก็ชอบอันนี้อะไรเขาเรียกอะไรนะ
บูหลันมรกต
บุรันมรกต
ถ้าผมโหวตผมก็ชอบ อันนี้ที่สุดเหมือนกัน
บุรันมรกตเหรอ
บูหลันลองมาเป็นอันนี้
หยกมณี
เหมือนกัน
ใช่ไหมชอบอันนี้สุด
อืม
อันนี้อร่อย
ลองมาก็อันนี้หอม
อันนี้หอม signature เขา <laughs> ไม่มีใครพูดถึงเลย
signature ของเขา
ไม่เคยพูด
ก็อร่อยนะแต่พอดีมันไม่ใช่แนวเราเขานุ่มๆ
ไม่ค่อยได้กินเปียกปูน
เออ
ไม่ค่อยถนัด
เรื่องของเรื่องบ้านเราไม่กินไม่ได้เคยซื้อเปียกปูนมากิน
ไม่ค่อยเปียกปูนไม่ค่อยได้เข้าบ้านเท่าไหร่โอเค
<laughs> ไม่เคยเข้าเลย
<laughs> เข้าบ้านเท่าไหร่แต่อันอื่นก็อร่อยนะครับถ้าใครชอบ
อร่อยโดยรวมแล้วอร่อยค่ะ
นี่ก็ tie-in ให้เขาหน่อย
ใช้ได้
นี่ไลน์ add นะเขามีอยู่หยกสด ใบเตยก็ add ไปนะครับถ้าใครสนใจอยากจะรับประทานหรือถ้าใครเห็นแล้วว่า อยากส่งมาให้เรากินอีกเราก็ยินดีมากๆ <laughs> เขามีน้ำมาให้
ดี ให้ ล้างปากด้วยนะ
เขามีน้ำมาให้2 ขวด จะชิมไหม
ชิมอันนี้
แม่ชิม
อันนี้น่าจะเป็นใบเตย
หยกสดเลยง่ายๆ
เดี๋ยวมายกดกกันแบบ
ก็ใบเตยเองนะ
น้ำใบเตยใช่ไหมหอมไหม
หอมไม่หวาน
เอาวันนั้นก็ใบเตยเหรอแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะนี่แม่เป็นพรีเซนเตอร์ไม่ได้ในเวลาแม่กินแม่ต้องหันดัก <laughs> เข้ากล้องแล้วมือต้องห้ามโดนโลโก้นี่ดาราก็กินกันอย่างนี้
กินแบบมันประมาณเหมือนกินแบบเพื่อสุขภาพอ่ะไม่หวานไม่อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคนะหอมหอม
อืม หอมหอม โอเคแม่คุณแม่จบคลิปหน่อย
อร่อย ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะคะแล้วก็ถ้าชอบก็กรุณาไปอุดหนุนที่ร้านหยกสดนะคะอร่อยค่ะขนมเขาอร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อยใช้ได้
นี่ตัวโดยอันนี้ชอบมากผมชอบมาก